สวัสดีนะครับทุกคน อันนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้านะครับ อันนี้คือต้น Mammillaria herrerae นะครับ ไม่ใช่ลูกกอล์ฟนะครับ ไม่ใช่ Humboldt นะครับ นี่นะ มันคือ herrerae นะ ไม่ใช่ลูกกอล์ฟนะ ขนของเขาจะถี่กว่านะครับ แล้วก็ลักษณะดอกของเขาเนี่ยจะเป็นดอกที่ใหญ่กว่านะครับ ดอกจะเป็นสีชมพูกับมีดอกสีขาวด้วยนะ แต่ตัวดอกสีขาวจะเป็นMammillaria herrerae albiflora นะครับ อันนั้นจะหายากนิดนึงนะครับ ตัวนั้นนะ ก็อันนี้จะเป็นดอกสีชมพู แต่ว่าทีเนี้ย ด้วยแบบ กอมันก็ใหญ่แล้วเนาะ กลัวมันเน่า แล้วก็เอาไว้เฉยๆ ก็มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร มีแค่โชว์ให้สวยอย่างเดียวนะครับ เราทำไว้ขายเนาะ ก็อาจจะแบ่งขายหน่อไปบ้างนะครับ เดี๋ยวจะตัดหน่อชำแหละหน่อออกมาบ้างนะครับ จะเลือกเอาเฉพาะหน่อที่มันแน่นเนาะ แล้วก็คงต้นแม่ไว้นะครับ แต่ตอนนี้ทำใจอยู่นะครับ สวยเนาะ มันเป็นกอมันสวยเนาะแบบเนี้ย แต่ทำใจยากมากเลยว่า เอ้ย ไม่อยากกราฟเลย เอ้ย ไม่อยากชำแหละเลย อยากให้มันเป็นกออย่างเงี้ย มันก็หายากนะกอใหญ่ๆ คนที่มีเยอะก็มีเยอะแหละ แต่คนที่ไม่มีอ่ะ มันก็ค่อนข้างทำใจนิดนึง โอเค เอาเป็นว่าตัดสินใจ จะเด็ดหน่อออกมานะครับ แต่ว่าเลือกแค่บางหน่อนะครับ ไม่ได้เอาหมดนะ ยังคงเป็นฟอร์มกอไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่เมื่อกี้เล็งไว้แล้วว่าเหมือนกอมันแตกนิดๆนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มันเป็นรู อาจจะมีปัญหาตรงโคนก็ได้นะครับ ก็เป็นกรณีศึกษาไปในตัวเนาะ เพราะเราไม่เห็นว่าข้างในมันอยู่ยังไง แล้วไม้ต้นนี้เราซื้อมาเราไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่ตอนที่มันเป็นเมล็ดเนาะ ก็ไม่เห็นว่า เอามาเลี้ยงแล้วเนี่ยมันปรับสภาพได้หรือยัง ยอดมันเดินดีแล้ว แต่บางที <coughs> มันอาจจะเป็นแบบ การเจริญเติบโตต่อเนื่องก็ได้ ไม่ได้เกิดจากรากที่มันกำลังงอกก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็คดูนิดนึงนะครับ อันนี้ก็มาเลี้ยงได้ประมาณเดือนแล้วเนาะ เดือนนิดๆ ก็เดี๋ยวจะแกะออกมาดูเลยนะครับว่า มันมีอะไรผิดปกติบ้างไหม แต่ถ้าไม่มีก็โชคดีไป แต่ถ้ามีก็อาจจะต้องทำลายทั้งกอนะครับ แล้วก็เอาหน่อขายนะครับ หรือไม่ก็เอาหน่อไปชำ เอาหน่อไปกราฟอะไรก็ว่าไป โอเค เริ่มเลยนะครับ ป๊อกจะชำแหละให้ดูนะ แล้วก็วิธีเช็คนะครับ ดูก่อนว่า ป๊อกยกรากเลยดีกว่า เพราะว่าตอนที่ปลูกไปอะ รากมันก็เหมือนไม่ค่อยมี รากมันก็ เดินเนาะ อันนี้นี่รากเดิน ตอนแรกไม่มีรากเลยนะครับ รากเดินนะครับ แสดงว่ามันก็ มีชีวิตอยู่ได้นะครับ นี่ รากมันเดินนะ มันก็มีชีวิตอยู่นะครับ <coughs> เห็นรากไหมครับ นี่ ตอนแรกที่ปลูกไปมันแค่กุดๆ ก็คือมีแค่ตรงเนี้ย ไม่มีอะไรให้เห็นเลยนะครับ ก็กังวลเหมือนกันว่ามันจะมีรากไหม แต่เมื่อกี้ตอนดึงขึ้นมานะครับ มันก็มีรากให้เห็นนิดนึง ก็ถือว่าโอเคเนาะ ขออนุญาตเลือกแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าจะเอาหน่อไหนดี ก็ถ้าเอาก็คงเอาหน่อด้านล่างแหละ เพราะว่า เวลาปลูกลงไป มันจะได้มีดินไว้ค้ำต้น ไม่ให้กอมันแตกมาก ป๊อกจะเลือกเลยแล้วกัน นี่นะครับ <coughs> ปาดเลยดีกว่า อันนี้เราจะทำไว้ขายด้วยเนาะ แล้วก็ เอาหน่อ สวยๆ หน่อนี้แล้วกัน มันมีนี้ด้วย มันมีหน่อแล้วด้วยนะ อันเนี้ย ป๊อกจะปาดนะครับ เวลาปาดป๊อกจะไม่ปาดติดโคนต้นแม่มันมากนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะโทรมนะ ป๊อกจะทิ้งเง่ามันไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ของเจ้าตัวนี้นะ ดูแป๊บนึง โอเค จะไม่ปาดให้มันเข้าไปนะครับ ปาดออกมาแค่นี้ หน่อนี้มีหน่อด้วยนะ สวยด้วย ได้แล้วนะครับ 1 หน่อ <coughs> ต่อไปก็เล็งอยู่ เมื่อกี้เล็งหน่อนี้ไว้เนาะ ก็เอา <coughs> หน่อนี้ด้วยนะครับ 1 หน่อ เพราะว่า มันห้อยๆลงมา จิ้มลงไป ไม่กล้ารดน้ำเยอะนะตอนแรกอะ เพราะมันยังไม่มีรากไง กลัวรากมันไม่ดูดซึมเข้าไปเดี๋ยวโคนเน่า นี่ <coughs> ขยายไปในตัวเนาะ นี่เวลาเราปลูกมันก็ยังเป็นฟอร์มกออยู่ เพราะฉะนั้นด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวจะเอาออกให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวป๊อกจะเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แห้ง แล้วก็ เอาไปทาผงเร่งรากอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ้าตัวแม่เนี่ย เดี๋ยวป๊อกจะเอาผงอลูมิเนียมนะครับ ทา อันนี้ จะพยายามทำให้เขาเป็นแผลให้น้อยที่สุดนะครับ นี่ก็ปาดมาได้ละ 4 หน่อ สวยๆเลยนะ สวยๆเลย ขอเล็งก่อนนะครับ ขอเล็งก่อนว่า เอาหน่อไหนอีก ขอเล็งก่อน <coughs> สองหน่อนี้ต้องเอาออก แล้วก็หน่อนี้ โอเค เดี๋ยวเอาสองหน่อนี้ออกก่อนนะครับ หลุดละ แล้วก็ หน่อนี้นะครับ หลุดแล้ว <coughs> ทีนี้ก็ เล็งอีกรอบนึง ฟึบ ต้องสองอันนี้ต้องเอาออก แล้วก็อันนี้ โอเค แล้วก็ อันนี้นะ พอปาดไปแล้วก็รู้สึกเฉยๆนะครับ เมื่อกี้จากที่ลำบากใจนะ พอปาดออกไปแล้วก็โอเค ปาดไปแล้ว <laughs> ก็เพลินเลยนะครับ ทีนี้ก็บันเทิงเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> หยุดไม่ได้แล้วทีเนี้ย เอาไงเดีย ทั้งกอเลยไหม <laughs> ล้อเล่น <coughs> ก็ยังเป็นกออยู่เนาะ ไม่แตกด้วย เดี๋ยวเวลาปลูกนะครับ มันจะเอาดินมาค้ำยังไงให้เป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นฟอร์มกอเหมือนเดิม ดูไม่รู้นะครับว่าเคยปาดไปนะ แต่เดี๋ยวต้องรอให้แผลเขาแห้งก่อนนะครับ แผลตรงเนี้ย รอยพวกนี้เดี๋ยวจะเอาผงอลูมิเนียมมาทานะครับ นี่ อย่างนี้ ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะเอาผงอลูมิเนียมมาทาให้หมดเลย โอเค งั้นเดี๋ยวทาให้ดูเลยดีกว่าเนาะ นี่นะครับ ป๊อกจะพกติดอยู่ตลอดนะครับ มันจะเป็นผงเงินๆนะครับ มันช่วยลดการคายน้ำของต้นไม้นะครับ สมมุติกระบองเพชรเราปาดออกมาเนี่ย แล้วมันจะมีน้ำซะส่วนใหญ่ใช่ไหมในตัวกระบองเพชรอ่ะ เราก็จะเอาตัวนี้ทาเพื่อให้ไม่ให้เขาคายน้ำออกมา แล้วก็ เขาจะได้แบบแผลแห้งด้วยนะครับ มันจะหยุดการคายน้ำอ่ะ ก็คือแผลที่มันมีน้ำออกมาจากแผลอ่ะ มันจะหยุดตรงนั้นนะครับ <coughs> มันจะเป็นผงแววๆอย่างเงี้ยครับ ก็ทาลงไป นี่นะครับ ผงอลูมิเนียมนะครับ จะ เห็นไหมมันฟุ้งออกมาอย่างเงี้ย เป็นสะเก็ดเงินๆอย่างเงี้ยครับ ครับ ทา ฟึบ นี้เป็นเงินๆอย่างนี้นะ ก็จะเอาตรงฝาก็พอนะครับ ป้ายไปที่แผลนะครับ ไม่สะใจนะครับ เอาแบบนี้เลย <coughs> ทาไปตรงแผลที่เราปาดนะครับ ให้หมดทุกด้านเลยนะ ตรงไหนเป็นแผลนะครับ ปาดได้เลย <coughs> ผงนี้มันใช้กับ ต้นที่ยืดก็ได้นะครับ สมมุติใครที่มีต้นไม้ที่แบบยอดมันยืดอะ ถ้าเกิดเราจะปาดให้เขาแบบ ปาดที่ยืดออกแล้วให้มันแตกเป็นกออะ เราก็ตัวนี้ป้าย ตรงแผลที่เราปาดอะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะหยุดคายน้ำนะครับ แล้วมันก็ จะเป็น ฟอร์มกอให้ แบบที่แบบว่าไม่ต้อง แบบกลัวแบบว่าแผลเน่าโดนน้ำอย่างเงี้ย มันจะแห้งเร็วมากเลยนะครับ มันจะช่วย ลดการคายน้ำได้เยอะเลยแหละ โอเค หมดแล้วเนาะ หมดแล้วนะครับ ครบแล้ว ทีนี้ก็ทิ้งไว้แห้งนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ถึงจะเริ่มปลูกแล้วก็ อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งอ่ะ ค่อยเริ่มรดน้ำ ล้างมือด้วยนะครับ มันจะเป็นผงนี้ เดี๋ยวมันจะเข้าจมูกเข้าปาก ส่วนตัวนี้ป๊อกจะไม่ทาเพราะว่า เดี๋ยวจะเอาไปทาน้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็เผื่อใครซื้อนะครับ หน่อละ600เนาะ ก็ทักมาในเพจได้เลย Pocky Cactus Artist นะครับ เหมือนชื่อช่องเลยนะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 มีประมาณ 7 หน่อนะ ที่แบ่งขายนะครับ ก็ <coughs> หัวละ600นะ เฮอร์เดเร่นะครับ เดี๋ยวจะแช่น้ำยาเร่งรากให้ 30 นาที แล้วก็ไปจุ่มผงเร่งรากให้นะครับ แล้วก็เอาไปล่อรากได้เลยนะครับ อันนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปทำไอ้ตัวนี้ให้ดู อันนี้ทิ้งไว้ก่อนนะ ค่อยปลูกนะครับ วันพรุ่งนี้ค่อยปลูก นี่นะครับ ขั้นตอนในการ จุ่มน้ำยาเร่งรากนะครับ ก็คือระหว่างรอส่งเนี่ย เราก็จะทาน้ำยาเร่งรากกับแช่น้ำยาเร่งรากกับ ผงล่อรากไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวจะล่อรากไว้ให้พลางๆในระหว่างที่ส่งนะครับ ก็คือ ก่อนที่จะบรรจุอ่ะ ก็คือยังล่อรากทิ้งไว้ให้เผื่อรากมันจะออกเร็วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เผื่อลูกค้าบางคนเขามาช้า ก็ <coughs> จะอย่างนี้ อันนี้ก็คือน้ำยาเร่งรากนะครับ ก็กะเอานะครับ ประมาณครึ่งฝานะครับ ครึ่งฝา เทลงไป อ่ะ สมมุติว่านี่คือครึ่งฝา ประมาณนี้ หกเต็มเลย อ่ะ ครึ่งฝา ประมาณนี้เนาะ ต่อน้ำนะครับ ผสมน้ำไปนิดนึงนะครับ เจือจาง ประมาณนี้ แล้วก็ คนคนคน คนนะครับ อันนี้คือน้ำยาเร่งรากนะครับ ป๊อกจะเอาหน่อพวกนี้มาแช่ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ทิ้งให้แห้ง หน่อพวกนี้นะครับ จริงๆก็แช่ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดหน่อมันมีจะงอยจะงอยอย่างเงี้ย เวลาเราไปปลูกเนี่ย ไอ้หน่ออย่างเงี้ย มันจะดูแลให้มันสมบูรณ์อะยาก ก็คือจะทำให้มันอ้วนขึ้นมายาก เพราะมันเป็นหน่อที่เล็ก เพราะมันมาจากการที่มันงอกออกมาเป็นหน่อจากต้นแม่เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดออกนะครับ ต้องตัดออกนะครับ สักนิดนึงอะ สักประมาณเนี้ย แล้วก็จุ่มยาเร่งราก แล้วก็ไปปลูกนะครับ รากมันจะออกมาแล้วต้นไม้มันถึงจะแข็งแรง แต่ถ้าเกิดปักไปทั้งข้ออย่างเงี้ย รากมันก็ออกนะครับ แต่การที่เราจะทำให้ไม้มันเป็นฟอร์มกอสวย หรือว่าทำให้ตรงนี้มันอ้วนขึ้นมา มันยากมากเลยนะครับ สำหรับ ต้นไม้บางประเภทนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เฮอเรเร่ป๊อกก็จะปาดออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ไม่ต้องเสียดายเลย อันนี้จะเอาไปกราฟต่อก็ได้นะครับ เนี่ยมันยังมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่ หรือเอาไปล่อรากดูก็ได้ เผื่อมันอาจจะงอกนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะ แล้วก็ไปจุ่ม ก็คือแช่ทิ้งไว้อะ อย่างเงี้ย ครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ <coughs> อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ตัดออกนิดนึง จริงๆช่วงนี้มันจะเหี่ยวไปนิดนึงแล้วล่ะ เพราะมันเป็นส่วนโคนอยู่ที่โคนนะ เราก็ตัดออก แล้วก็เอาไปแช่ ครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็ตัดออกนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับ มันใหญ่ใช่ไหม เสียดายเหมือนกัน แต่ว่ามันจำเป็นเนาะ ก็ต้องตัดออก เพราะเคยมีประสบการณ์นะครับ ชำหน่อเฮอเรเร่นะครับ ชำทั้งหน่อที่มันยาวๆอย่างเงี้ย มันไม่โอเคนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ อันนี้ออกนิดเดียวพอ เพราะว่ามันแข็งแรง โอเค จุ่มลงไป อันนี้ก็เอาออก อันนี้หน่อนี้หน่อเล็ก คงไม่ขายอ่ะ600ดูแพงไปอันนี้เก็บไว้กราฟเองแล้วกัน ตอนนี้นะครับก็ครบครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ เดี๋ยว ป๊อกจะเอา มาทาผงเร่งรากนะครับ ผงเร่งรากตัวนี้นะ นี่มันจะเป็นผงขาวๆแบบนี้นะครับ ก็ หยิบขึ้นมานะครับ แล้วก็จุ่มลงไปในผงเร่งราก ฟึบ มันก็จะติดมาเป็นอย่างเงี้ย นี่ก็ไปตั้งพักไว้นะครับ อันนี้ก็จุ่ม มันก็จะได้มาอย่างเงี้ย เหมือนชุบแป้งทอดเลยนะ <laughs> อุ้ย เหมือนหนอนเลยอะ เหมือนขนมอะ ขนมโค กำลังจะลงเตา โอเค เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็คือ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทาผงเร่งรากเสร็จแล้ว ก็รอให้แห้งนะครับ <coughs> ให้น้ำผงเร่งราก แล้วก็ให้มันเซ็ตตัว ก็คือให้มันติดตัวโคนไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวหลังจากนี้พอมันแห้งปั๊บเราก็ไปล่อรากนะครับล่อในดินญี่ปุ่นก็ได้หรือว่าบนหินภูเขาไฟก็ได้หรือว่าบนดินผสมก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าให้ล่อบน ดินผสมนะครับมันจะมีส่วนผสมของแกลบดำนะครับมันจะทำให้ ของป๊อกเวลาล่อรากนะจะใส่แกลบดำลงไปด้วยนะครับในดินผสมนะมันจะช่วยทำให้รากมาดีมากเลยนะครับแล้วก็รากเดินดีมากเลยเป็นตัว แกลบดำเป็นตัวล่อรากที่ดีพอๆกับ การใช้ดินญี่ปุ่นเลยนะครับ นะเท่าที่ผ่านมาดีกว่าด้วยซ้ำนะครับยิมโนนี่เจอแกลบดำนี้เข้าไปนี่โอ้โหคือแบบรากเดินดีมากเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เนาะอันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปล่อรากไว้ให้สำหรับใครที่สนใจนะครับก็เป็นหน่อละ600เนาะ โอเคจ้ายังไงก็ทักมาแล้วกันเนาะ เพจ Pocky Cactus Artist เหมือนเดิมนะครับเหมือนชื่อช่องเลย